สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้มีมางานมาฝากเพื่อนๆกัน บริษัท เชียร์นชนเมนทอนอินดัสทรีจำกัด ดำเนินธุรกิจประเภทการตัดเหล็ก แผ่นไร้สนิม มีสาขาที่ไต้หวัน จีนมาเลเซียอเมริกา เป็นผู้นำเข้าเหล็ก แผ่นไร้สนิมจากโรงงานเหล็กชั้นนำทั่วโลก พร้อมจำหน่าย อะไรเนี่ย ทั่วไปทั้งในประเทศ และต่างประเทศ ทางบริษัทกำลังมองหาบุคลากรที่มีความรู้ร่วมงานกับบริษัทในตำแหน่งต่อไปนี้ อันนี้รับสมัครพนักงานขับเทรลเลอร์1ตำแหน่ง เงินเดือนตามตกลง เป็นเพศชายอายุ 25-45 ปี มีประสบการณ์ขับหัวลาก รถพ่วง 10 ล้ออย่างน้อย 1 ปีขึ้นไป มีใบอนุญาตขับหัวลาก ประเภท 3 หรือ 4 ทำงานล่วงเวลาได้เดินทาง ต่างจังหวัดได้ วุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นไป ซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาอดทน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สุขภาพแข็งแรง และไม่มีโรคประจำตัวไม่เป็นผู้ติดสุรา หรือพิษสุราเรื้อรัง มีความรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์ จะพิจารณาเป็นพิเศษ สวัสดิการจะมีค่าเดินทางให้นะครับ45 บาท ค่าข้าว60 บาทเบี้ยขยัน 1,000 ค่าครองชีพ 1,000 ประกันสังคมการอุบัติเหตุ งานเลี้ยงทุก4 เดือน โบนัสประจำปีตามผลประกอบการ ทำงานก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เสาร์เว้นเสาร์เวลา 8 โมงถึง 17 นะครับ ส่วนมากขับเทรลเลอร์นี่คือ มันเวลางานมัน ไม่ fix นะครับมันได้วิ่งล่อง ผู้สนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเองนะครับหรือส่งจดหมายสมัครได้ที่ บริษัทเชียร์นชนเมนทอนอินดัสทรีนะครับ 700/3.75 หมู่ 6 ตำบลดอนหัวฬ่ออำเภอเมืองชลบุรี โทรศัพท์นะครับ 038 458 628 ถึง 31 นะครับ แล้วก็ 081 861 5734 เป็นเบอร์ฝ่ายบุคคล เนี่ย สนใจก็สามารถ โทรสอบถามได้ ขึ้นป้ายว่าด่วนมากเลยนะครับ หรือว่าจะมา ตรงนี้ก็ได้นะ มันอยู่ตรง เฟสที่3นะครับตรงนั้นนะเป็นไฟแดง อันนั้นเป็นไฟแดง แยกตลาดลาว อันนี้เป็น KYB แล้วก็ตรงนู้นจะเป็น คอเกต ปาล์มโอลิฟนะครับ เป็น KYB อยู่เฟสที่3 บริษัทอยู่ตรงนี้แหละ มาสมัครได้ โอเคนะครับ สนใจก็มาสมัครได้นะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ